ก่อนที่จะว่าใครเขาโง่ เราฉลาดแค่ไหน ก่อนจะว่าใครเขาต่ำ เราเนี่ยสูงเพียงใด ก่อนจะว่าใครเขาแย่ เราเลิศเลอกว่าเขาขนาดไหน ก่อนจะว่าใครเขาไม่ดี เรานี่ดีเหลือเกินหรือไง ก่อนจะว่าใครเขาไม่สมบูรณ์ เราเนี่ยสมบูรณ์แล้วหรือ นะเห็นเงาแล้วก็นึกถึงต่อไปอีกว่าขี้วัวขี้ควายขี้เป็ดขี้ไก่ยังเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้โตได้ ขี้โมโห ขี้อิจฉา ไม่ได้เป็นการพัฒนาจิตในระยะยาวได้เลย มันก็ได้เพียงแค่ความสะใจ ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง เห็นเงาเคลื่อนไหวก็นึกถึงว่าก่อนจะดูถูกเขาอย่าลืมดูเงาตัวเองด้วยนะ เนี่ยอาตมาพยายามเตือนใจตัวเองก่อนจะว่าใครเขาโง่ เราฉลาดขนาดไหน ก็พิจารณาเพื่อเตือนใจว่า ในวันนี้ ถ้าหากว่า เราจะอยู่กับคนร่วมกันกับใคร แล้วถ้าเราคิดไปจับผิดคนอื่น มันก็คงไม่มีความสุขที่เรานี่แหละ นะอย่างที่เขาบอกว่า นะฉันไม่ชอบขี้หน้าคุณเลยคนนั้นก็ตอบมาว่า อันนั้นมันเป็นปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของผม ก็จริงๆนะโยมปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเราก็เขาไม่ชอบขี้หน้าเรามันก็เป็นเรื่องของเขาเป็นปัญหาของเขา เขาก็ต้องหาวิธีทำใจของเขาให้รู้สึกดีกับการใช้ชีวิตร่วมกันกับเราให้ได้ อางั้นนะโยมนะก็เป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆนะการแก้แค้นมันก็ได้แค่ความสะใจ การใส่ความมันก็อาจจะได้แค่ความสะใจ การขี้โกรธขี้โมโหก็ได้แค่ความสะใจ แต่ไม่เป็นการ พัฒนาจิตในระยะยาวได้เลย นะข้อคิดกับเงาวันนี้ ขอเจริญพร